สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สี่แยกขนอมนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวข้ามถนนก่อนนะคะ อ่า ตามสัญญานะคะว่าจะพามาดูบ้านหลังนี้ หลังนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับบริเวณสี่แยกขนอมนะคะ ทำเลดีมากๆนะคะ เหมาะสำหรับที่จะทำกิจการนะคะ อ่า เป็นย่านธุรกิจนะคะ อยู่ใจกลางสี่แยกขนอมเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหานะคะ อยากจะเปิดร้านที่ในขนอมหรือว่าเอ่อย่านทำเลนี้นะคะ สามารถที่จะสอบถามกันมาได้นะคะ ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ หลังนี้ อ่า เปิดร้านได้เลยนะคะ สนใจนะคะก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ากันมาได้นะคะ หรือว่าโทรค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด ค่ะ ศูนย์ เจ็ด สอง สอง เก้า สอง แปด นะคะ แล้วก็นัดมาดูกันได้นะคะ